ตอนนี้สามเณรพระดูร้อนวัดเทพลีลา กำลังแปรแถว ลงมาเจริญศรัทธา ฉันภัตตาหารเพล ญาติโยมศรัทธาสาธุชน ครับวันนี้กำลังถ่ายทอดสดนะครับ สามเณรนะครับกำลังถ่ายทอดสดอยู่นะครับ แล้วไปเปิดตรงไหนนู่น กำลังถ่ายทอดสดอยู่นะครับ ถ้าไม่เรียบร้อย ครับตอนนี้กำลัง ถ่ายทอดสดไปที่ DDTV นะครับ นั่งให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ถ่ายทอดสดไปที่ DDTV นะครับ ครับผม ครับสามเณรครับ ตอนนี้กำลัง ถ่ายทอดสดไปที่ DDTV นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ทุกวันไม่มีถ่ายทอดสดวันนี้มีถ่ายทอดสดนะครับ โยมประเคนเลยนะโยมวางไว้เลย โยมวางอาหารไว้เลยนะครับ วันนี้มีญาติโยมศรัทธาสาธุชนมาเยอะเลย สามเณร เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นการเจริญศรัทธา เป็นการเจริญศรัทธาโยมนะ นั่งให้เรียบร้อย อย่าให้อายวัดอื่นเขาลูก คือ
ขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณเจ้าคุณ พระราชสุนทรเจ้าวัดเทพพระอารามหลวง เจริญพรถึง สาธุชนผู้มีจิตศรัทธาได้ มาทำบุญที่วัดเทพลีลาแห่งนี้ โอกาสนี้ครับ ก็ จะประกาศประชาสัมพันธ์ ให้ได้ทราบว่า คณะที่ ได้เป็นเจ้าภาพภัตตาหารเพลในวันนี้ คุณวรวรรณ ว่าที่ร้อยตรี
โยมประเคนไปเรื่อยๆ